ชวบครับผมสวัสดีเช้าวันสงกรานต์นะครับผมปี 2566 นะครับผม 15 เมษายนปีนี้ครับทุกคนกับ Honda HR-V eHev นะครับวันนี้คือ ปี 2566 เนี่ยนะคือเราไม่ได้ไปไหนนะครับผมก็ จะขึ้นทางด่วนฟรี <laughs> คือแบบว่าเฮ้ยอยากไปไหนก็ขึ้นทางด่วนฟรีคือเราจะหาที่สถานที่ที่แบบว่าเฮ้ยเรา เฮ้ยไหนๆทางด่วนก็ขึ้นฟรีแล้วใช่ไหมเราก็ขึ้นหมดเลยขึ้นแม่งหมดเลยที่แบบฟรีๆนะครับผมทุกคน ฟรีหมดเลยอย่างเมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานเราไปขึ้นทางด่วน ทางพิเศษเฉลิมมหานครทุกคนอันนี้ ต้องบอกว่า มันจะมี5ทางด่วนนะครับผมที่ เปิดให้ขึ้นฟรีนะครับผมนะก็ นับกันไปเลยแล้วกันไล่กันคือว่าทางด่วนชั้นในนะครับผมทางด่วนชั้นในนี่13 14 15 เมษายนนะครับทุกคน ฟังดีๆนะ13 14 15 เมษายนนะครับ 2566 นะจะมีทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครก็คือทางด่วนชั้นในในกรุงเทพทั้งหมดเลยที่50 บาทนั่นนะอันนี้คือขึ้นฟรี 13 ถึง 15 เมษายนนะครับและก็ทางด่วนศรีรัตน์ทางด่วนศรีรัตน์ก็จะเป็นพวก เส้นบางโคร่แจ้งวัฒนะเส้นจากพญาไทไปศรีนครินทร์อันนี้คือทางพิเศษศรีรัตน์อันนี้ก็ เหมือนกันฟรีเหมือนกันนะครับทุกคนนะครับผมก็ ขึ้นกันได้อีกทางนึงก็คือทางอะไรวะ อุดรรักษา อุดรรักษาคือจากปากเกร็ดไปบางปะอินยาวอยุธยาเลยทุกคนอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับผมตอนนี้คือ13 14 15 เมษายนย้ำอีกทีหนึ่ง13 14 15 เมษายน 2566 นะครับและก็ เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็นั่นแหละเมื่อวานนี้คือ ขึ้นไปแล้ว3ทางด่วนครับทุกคนก็ขึ้นมั่วครับผมก็ขึ้นไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นเต็มที่เต็มพิกัดเลยทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเก็บอีก ทำไมไม่นั่น วันนี้เราจะมาเก็บอีก2ทางด่วนก็คือว่าทางด่วนกาญจนาภิเษกกับทางด่วนบูรพาวิถีนะครับผมคือเมื่อวานอ่ะไปเมื่อวานอ่ะคือไปตรง ปากเกร็ดอยุธยาอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผมวันนี้ก็ ทางด่วนฟรีก็คือจะตั้งแต่12 เมษายนถึง18 เมษายนนะครับทุกคนนะทางด่วนบูรพาวิถีบูรพาวิถีก็คือทางด่วนตรง เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรวะทางด่วนตรง ตรงจากบางนาเลยบางนาแล้วขึ้นข้างบนอ่ะขึ้นข้างบนเป็นบูรพาวิถีตรงไปยาวยันชลบุรีเลยนะครับผมนะแล้วก็ทางด่วนกาญจนาภิเษกกาญจนาภิเษกเนี่ยมันก็ยาวตั้งแต่ โหไปไกลนะตั้งแต่โคราชยันมาบางนาตรงศรีนครินทร์นะแล้วก็ตรงไปกาญจนาภิเษกยิงยาวไปตรงพระราม2อันนี้คือทางด่วนกาญจนาภิเษกยาวมากนะครับผมนะก็ ฟรีนะครับฟรีแต่เมื่อวานอ่ะหลงไป ขึ้นโทเวทุกคน <laughs> ขึ้นโทเวโดนไป80 บาท เซ็งเลยนะครับนะเพราะฉะนั้น มันจะมีแค่5ทางด่วนเท่านั้นนะครับผมที่ฟรีนะ1อาย้ำอีกทีหนึ่ง1คือทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานครทางด่วนพิเศษศรีรัตน์แล้วก็ทางด่วนพิเศษอุดรรักษาอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะก็อันนี้คือ13 14 15 2566นะครับผมขึ้นฟรีนะครับผมและ12ถึง18 เมษายนก็คือทางด่วนบูรพาวิถีกับ ทางด่วนกาญจนาภิเษกอันนี้ขึ้นฟรี12ถึง18 เมษายน 2566นะครับโอเคไปกันวันนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่า ไป อากาศวันนี้37 องศาครับทุกคนเลขที่ออกโอ้โหดูเห็นไหม ร้อนนะ ไปครับ เนี่ยครับถ่ายให้เห็นภาพจริงๆกันไปเลยนะครับผมนะสะพานสูงๆที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยครับนะก็คือ ทางด่วน พิเศษเฉลิมมหานครคือทางด่วนขั้นที่1นะซึ่งมันจะเราถึงแยกบางนาเนี่ยนะมันก็จะต่อเชื่อมกับทางด่วนบูรพาวิถีครับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทางด่วนยาวๆ ไปจนสุด ต่อตรงตัวเมืองชลบุรีเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็นทางด่วนที่เขาเรียกว่าทางด่วนบูรพาวิถีนะครับผมนะ เราขึ้นฟรีจ้าวันนี้นะครับ10เท่าไหร่นะ12ถึง18 เมษายนนะครับผมนะ2566นะ เนี่ยครับเราจะขึ้นฟรีครับทางด่วนนี้นะครับ ทางด่วนบูรพาวิถี ตอนนี้เรายังอยู่ใต้ทางด่วนบูรพาวิถีนะครับเนาะ เราเลือกที่จะมา บอกทุกคนนะว่าเฮ้ยทางด่วนกาญจนามันอยู่ตรงไหนครับทุกคนถ้า เราขับมาจาก เส้นบางนาเนาะ แล้วเรามาถึง เมกะบางนาครับทุกคนเนี่ยจะสังเกตครับว่าถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยมันจะ ซ้ายจะไปบางปะอินขวาจะไปพระราม2ครับทุกคน มันจะเป็น ทางด่วนที่ตัด ขวางถนนเส้นบางนาครับ มันก็คือ ถนนกาญจนาภิเษกนะครับผมนะเดี๋ยวเรา จะไปดูกันก่อนที่เราจะขึ้น ทางด่วนบูรพาวิถีกันนะครับ นี่ตรงนี้ จริงๆแล้วอ่ะมันก็ สบายๆแหละเนอะแต่เราอยากจะขึ้นเพื่อความสะใจครับทุกคน <laughs> นะปกติเราไม่ค่อยได้ขึ้นเพราะว่าแดดมันร้อนด้วยแหละนะครับ นี่ตรงนี้อยู่ที่ ไทยวัสดุนะครับแล้วก็ ตรง ข้างหน้าก็จะเป็นเมกะบางนาแล้วแหละเนาะ นี่ เนี่ยครับด้านขวาเนี่ยคือเมกะบางนาทางด่วนที่ตัดขวางถนนเส้นบางนาตรงเนี้ย มันคือทางด่วนกาญจนาภิเษกครับทุกคนก็คือบางปะอินพระราม2นั่นแหละนะครับ นี่ประมาณตรงนี้ เนี่ยครับสะพานข้างหน้าครับผมคือทางด่วนกาญจนาภิเษกครับเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยก็คือบางปะอิน เลี้ยวขวาตรงนั้นก็คือไปพระราม2ครับก็เข้าให้ถูกทางแล้วกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นบูรพาวิถีกันดีกว่า ลืมบอกไปว่า บูรพาวิถีมันก็จะเชื่อมกับกาญจนาภิเษกได้เลยนะเห็นไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยทางซ้ายก็คือสะพานด้านซ้ายมันก็คือมาจากกาญจนาภิเษกเข้าบูรพาวิถีตรงกลางที่เราอยู่ข้างใต้เนี่ยแหละนะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาทางด่วนบูรพาวิถีแล้วนะครับผมเนี่ย ที่ด่านบางพลีครับ นะก็จะสังเกตว่า จริงๆแล้วมันต้องจ่ายบัตรนะแต่ก็ ไปเก็บเงินที่ปลายทางนะครับผมที่บูรพาวิถีนะซึ่ง 12 ถึง 18 เมษายน 2566 นะก็ ยกเลิกแล้วนะครับผมนะยกเลิกไม่ใช่ ยกเลิก การจ่ายบัตรนะก็คือว่า ไม่เสียเงินนะ ว่ากันง่ายๆครับผมนี่ วิวบนบูรพาวิถีครับ นะรู้สึกว่ารถจะเยอะนะเพราะว่าขึ้นฟรีนะ <laughs> นะครับ ทุกคนดูดิครับวันนี้ฝุ่นเยอะมากครับทุกคน มองไปที่แบบว่าไม่เห็นตึกเลย ไม่เห็นแบบปลายฟ้าแบบ ดูดิ ฝุ่นเยอะจริงๆ เรามาถึงจุด สิ้นสุดของทางด่วนบูรพาวิถีนะครับผมนะที่มาจากเส้นแยกบางนาครับทุกคนก็มา จบกันตรงที่ นิคมอมตะนะครับผมซึ่งอีกกิโลนึงก็จะถึง เข้าชลบุรีแล้วแหละนะครับผมนะก็ นะ ถ้าไปทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นนิคมอมตะครับทุกคนนะ ก็จะเห็นว่า เราผ่านเข้าฟรีนะครับ ปึ๊บปึ๊บ ไป อย่าลืมนะครับ 12 เมษายนถึง 18 เมษายนครับทุกคน 2566 นะ บูรพาวิถีกาญจนาภิเษกขึ้นฟรีครับ เนี่ยครับก็ถึงแล้ว ครับเราผ่านบูรพาวิถี มาแล้วนะครับผมก็จะมา บรรจบที่ทางด่วนกาญจนาภิเษกครับ ถ้าเราไปช่องขวาเนี่ยมันก็ไปบางปะอินอยุธยานะครับถ้าเราไปช่องซ้ายก็คือ พระราม2นะครับ นี่ตรงนี้ก็คือ เมกะบางนาซึ่งจริงๆแล้วทางด่วนกาญจนาภิเษกก็ เป็นอีกทางด่วนหนึ่งที่ ให้ขึ้นฟรีนะ 12 ถึง 18 เมษายน 2566 นะครับ ก็ เนี่ยครับ ก็ครบนะครับผมใน สงกรานต์ปีนี้เราขึ้นทางด่วนครบนะครับ นะ เมื่อวานก็ไปทาง บางปะอินเมืองทองนะ ก็ได้ใช้หมดเลยทางด่วนเฉลิมมหานครทางด่วนศรีรัตน์แล้วก็ ทางด่วนอุดรรักษานะครับตรงนี้วันนี้เรามาใช้บูรพาวิถีกับ กาญจนาภิเษกครับโอเคไปละ